คุยได้
ตามด้วยสูตรกินตดช่างสดใส
เขาผีเดียวกันมั้งเนี่ย
ฝั่งของข้าไม่ใช่หรือไง
อย่างนั้นเหรอ
แต่ก่อนแบทเทิลสินะ
ซาร่าเจ้าอย่าเงียบสู้เข้าไป
ยามอยากตดมีได้ตดหดหูใจ แสนสบายเมื่อตดสดชื่นเอ้ย
อันนี้เล่นเสียงอันนี้เล่นเสียง มีบรื้อด้วยได้ยินด้วย
จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง แค่นี้ก่อนแล้วกัน
อ้าว
ไอ้กับไข่อันไหนจะมาก่อน เป็นคำถามปัญญาอ่อนเธอรู้ไหม ถามใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นไป สระไอมาก่อนแน่นอนเอ่ย ข้าว่าน่าจะบทเดียวกันหมดเลยทั้งคุก
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ชัวร์เลย
น่าจะมาจากที่เดียวกัน
อ้าว มีต่อไหมเฮ้ ฉันรอฟัง
แล้วเจ้าหน้าที่มีไหม ร้อนนะ
ไม่มี
ข้างนอกบ้างแล้ว
ใช่แล้วจะได้ฟังมุกแบบของทางการนะ
จะไม่เกี่ยวจะเล่นมุกไม่เก่ง
พวกข้าก็หมดแล้วเหนื่อยเหลือเกิน หัวไม่ลื่นเท่าไหร่
กุหลาบแรงคือรักที่ปักอก กุหลาบตกคือรักที่สูญหาย กุหลาบช้ำคือรักที่มาลาย กุหลาบตายคือรักที่ถูกลืม
เป็นไง
สนุกมากเลย
ใช่ไหม เอาละครบแล้วทุกคนออกไม่ได้ ไปแยกย้าย
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วนะ
ไม่อีกสักบทเหรอเนี่ย
ออกก่อนโว้ย
เอ้ยพวกข้าออกก่อนเว้ย
ออกก่อนเว้ยพวกขี้คุกไอ้พวกขี้คุกแกไอ้พวกขี้คุกไอ้พวกขี้
ไอ้พวกขี้คุกเอ้ย
พวกขี้คุก
เข้ามาทำไมเนี่ย
ขี้คุก
รีบออกไปไม่ให้ท่านจับขังเป็นชั่วโมงนะ
ไปดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนจับอีกรอบนะผมว่า
เรียกไป เฮ้ยคุณอ่ะถ้ารีบออกฉันจับเพิ่มอีกชั่วโมงนะ รีบออกไป ออกไป
เจ้าหน้าที่ดันประตูให้หน่อย
ออกประตูหน้าประตูหลังปิดตาย
เราออกไป
จัดงานสิ
พูดมากเลย
ไม่เป็นไรน่ะยังก็ระวังตัวด้วย
อาดิโอ
อาดิโอส
เดี๋ยวว่าเขาจะไม่มาอีกนะ
เหม็นชิบเป๋งเลย
อย่าลืมล้างคุกด้วยล่ะ
พูดมาก
แน่นอนนะ
เจ้าโกหกจะโดนโทษเยอะกว่าเดิม
เห็นเจ้าชกหน้าสตรีชาวเม็กซิกันนั่น
เหลือถ้าก็กลับหมู่บ้านนั้นไป
ได้เลยปักกับหมู่บ้านดี
โอ้ยตายเถอะเหม็นมากเลย ข้าจะเป็นลมเพราะว่ากลิ่นหนังอับนะ
เจ้าว่า
หนังอาบเหรอ
ที่ช่วย
ใช่หนังอับหนังอับไม่
อย่าลืมล้างคุกด้วยเจ้าหน้าที่มันเหม็นอับนะ
รู้แล้วนะเดี๋ยวจัดการเองนะเดี๋ยวดูก็แยกย้ายกันได้นะ
ปลอดภัยกันนะครับ
อืม
ก็แยกอยู่แล้วดูเจ้า
หาทู
หน้าสิ
มาจัดให้มันอีกบทก่อนเนี่ยสั่งสอนมันหน่อยเนี่ย
มาหมด
ย่ำตะวันบ่ายคล้อยปลายทุ่งกว้าง
เอามี
มุกทาง
ควายยังอ้างหญ้าแห้งแงแก่หมด
อืม
เดินตามไถใจเหงาเฝ้าแต่จน
อืม
ว่าเมื่อไรแม่โสดจะหันมอง
โอ้พลบพิง คิดถึงเธอ พอคิด คิดคิดคิด พอเริ่มคิด คิดคิดคิด คิดเยอะหนอ
อืม
แต่ก็รู้ว่าคิด คิดคงไม่พอ คิดคิดคิด คิดคิดคิด คิดถึงเธอ
มา